สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีการใช้งานเครื่อง Mac ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้ถึงวิธีการติดตั้งแล้วก็ถอนการติดตั้งตัวฟอนต์นะครับ โดยเฉพาะฟอนต์ที่ควรจะมีติดเครื่องอย่างเช่นไทยสารบัญนิวแบบนี้เนี่ยนะฮะรวมถึงฟอนต์อื่นๆ อย่างเช่นฟอนต์ที่มาจากตัว Google Fonts หรือว่าตัว Nerd Font ด้วยนะครับอ่าเริ่มต้นมานะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับ ก็ใช้ Safari เนี่ยเปิดขึ้นมา เดี๋ยวผมก็จะขอเริ่มจากตัวไทยสารบัญนิวก่อนละกันนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ดาวน์โหลดไทยสารบัญนิวนะครับเนี่ยกด enter ไป แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ font dot com เนี่ยคลิกเข้าไปเลยนะครับ ไทยสารบัญนิวเนี่ยนะแล้วในนี้เขาก็จะบอกว่าทำไมเราถึงไม่ควรจะใช้ตัวไทยสารบัญ พี เอส เค นะครับ คือเอาง่ายๆก็คือตอนนี้นะครับควรจะใช้ตัวไทย TH Sarabun New นะครับ ซึ่งในนี้ก็มีให้ดาวน์โหลดดูดีดาวน์โหลดไป แปด ล้านกว่าครั้งนะก็คลิกตรงนี้ดาวน์โหลดนะตรงนี้พวกโฆษณาปิดไปนะครับนะตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จตรงนี้เนี่ยมันก็โชว์ขึ้นมาในดาวน์โหลดนะเนี่ย TH Sarabun New ก็คลิกไปได้เลยนะครับแล้วมันก็จะแตกตัว zip ไฟล์ออกมานะฮะแตก zip ไฟล์ออกมาแล้วมันก็จะเปิดตัว Finder ของเรานะครับเนี่ยข้างในก็จะมีฟอนต์นะครับ อย่างเช่นเป็นตัวหนาตัวหนาบวกเอียง ตัวธรรมดา แล้วก็ตัวเอียงเราก็ติดตั้งหมดเลยก็เลือกไว้นะครับ ก็มาคลิกที่ตัวแรกกดปุ่ม Shift แล้วก็คลิกตัวสุดท้ายเนี่ยเลือกไว้แล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง มาให้ชัวร์ๆก็มาที่ Open with แล้วถ้าเราเห็นว่ามันจะเปิดด้วยตัว Font Book App เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยเราก็คลิกไปเนี่ยแล้วมันก็เปิดตัว Font Book App ขึ้นมานะครับแล้วก็ preview ให้ดูนะครับเนี่ย TH Sarabun New นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เราก็คลิก install ได้เลยนะฮะคลิก install เสร็จคราวนี้มาดูตรงฟอนต์ตรงนี้มันมีหมวดของ English กับไทยนะครับ ในเครื่องผมเนี่ยก็มาหาดูนะครับนะตอนนี้มาละไทยสารบัญนิวนะครับ แล้วก็มีอยู่เนี่ยสี่สไตล์ตรงนี้นะครับ มันก็โชว์ให้ดูด้วยนะครับ preview ให้ดูได้ แล้วเราก็สามารถไปใช้งานตัวฟอนต์นี้ได้ปกติละนะฮะ อย่างเช่นไปเปิด Microsoft Word อย่างนี้เนี่ย แล้วก็สร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเนี่ย TH Sarabun New นะแล้วก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ เช่นเปลี่ยนเป็นทดสอบภาษาไทย อ่ะอันนี้ทั้งไทยทั้งอังกฤษได้ละนะครับ อ่ะแค่นี้เราก็จะได้ตัวไทยสารบัญมาละนะครับ อ่ะคราวนี้ยังมีอีกฟอนต์อีกหลายอันนะครับที่ผมว่าควรจะติดตั้งนะครับ ก็คืออันนี้ผมจะชอบในของตัว Google Font นะครับเราก็พิมพ์เข้าไปเลยเนี่ย Google Font นะครับ และในนี้ก็จะมีฟอนต์ดีๆเยอะเลย สมมติคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ Google Font เนี่ย font dot google dot com แล้วเราก็สามารถเลือกตัวฟอนต์ต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยเราเลือก language ตรงนี้บอกเอาฟอนต์ที่รองรับภาษาไทยแล้วกันก็พิมพ์ ไทยเข้าไปเนี่ย นะฮะ เนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาหลายอัน สมมุติว่าผมว่าฟอนต์คณิตเนี่ยดู modern ดีนะครับ ก็ คลิกไปนะฮะหนึ่งครั้งเนี่ยแล้วมันก็จะ preview ให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในนี้แบบมี variation เยอะมากนะครับ ตัวหนาก็มีหลายหนาด้วยนะครับ ก็คือมีเยอะเลยนะฮะ เราก็มาเนี่ยคลิก get font ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ดาวน์โหลด เราจะดาวน์โหลดพร้อมกันหลายอันก็ได้ พอดีอันนี้ผมเลือกแค่ฟอนต์เดียวอยู่นะครับนั้น ผมว่าถ้าง่ายก็ดาวน์โหลดทีละฟอนต์นะครับผมคลิกอันนี้ แล้วก็อันนี้ผมไม่เคยดาวน์โหลด ตัวไฟล์จากเว็บไซต์ตัวนี้ตัว Safari ก็จะบอกเรื่อง Security มาก็คลิก allow ไปนะครับ เนี่ยมันก็จะมาตรงดาวน์โหลดของเราเนี่ยมี kanit dot zip เนี่ยคลิกไป คราวนี้ก็จะเข้ามาเหมือนเมื่อกี้นะครับ มันก็เปิด Finder ขึ้นมา แล้วดูนะครับฟอนต์เนี่ยคณิตเนี่ยมีเยอะเลยเป็น สิบ เลยนะครับ ตัวหนาตัวเอียงตัวหนามากหนาน้อยบางมากบางน้อย แล้วก็ เลือกไว้แล้วก็คลิกขวา Open with เหมือนเดิมชัวร์ๆนะครับ เนี่ยมันจะเข้าสู่การตรวจสอบแล้วเราก็มาคลิก install ตรงนี้ แล้วเราก็มาเนี่ยมาดู all font หรือว่า my font ก็ได้นะครับ เนี่ยถ้ามาดูที่ my font นะครับก็จะเห็นฟอนต์ที่เราติดตั้งเองนะครับที่ไม่ได้มาจาก system เนี่ยคณิตก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ แล้วจะมาเลือกฟิลเตอร์แบบไทยก็ได้นะครับ เดี๋ยว คณิตนะก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือวิธีการติดตั้ง อ่ะคราวนี้ถ้าเราจะถอนการติดตั้งบ้างนะครับ เราจะทำไงสมมติว่าฟอนต์คณิตเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์นิดหนึ่งวิธีใช้ก่อนแล้วกัน สมมุติว่าตรงนี้พอติดตั้งเสร็จเราก็มา test ด้วยโปรแกรมหนึ่ง K A N I T นะคือถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่าเราต้องปิด Word ของเราไปรอบหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้มันไป refresh ตัวฟอนต์เนี่ยผม quit ไปนะครับ Microsoft Word เนี่ย แล้วก็ delete ไปแล้วกัน แล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะครับใน Word จะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับในการทดสอบเนี่ย ตรงนี้เราก็มาเลือกคณิต K A N I T R คณิตมาละนะครับ ตรงนี้ผมก็พิมพ์เนี่ย ทดสอบภาษาไทยนะครับ ทดสอบทดสอบตัววรรณยุกต์นะครับว่าลอยหรือเปล่าเนี่ย อ่าวรรณยุกต์ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ดูตัวนี้ด้วยแล้วกัน ตัวการันอ่าตัวการันก็ถูกต้องอ่าแค่นี้เราก็จะได้ละตัวฟอนต์นะครับ อันนี้ผม ปิดไปนะครับอ่าคราวนี้วิธีลบนะครับ เราก็มาดูสมมุติว่าผมอยู่ที่ไทยตรงนี้นะครับ แล้วผมจะลบตัวฟอนต์คณิตออกแล้วกันนะครับ เนี่ยก็คลิกขวาไปแล้วบอกเอ๊ะมันไม่มี ในนี้ไม่โชว์ ว่าตัว remove เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาคลิก show in finder ได้นะฮะ ถ้ามันโชว์ว่า remove ได้ก็คลิก remove ไปนะครับ อันนี้ผม show in finder เนี่ยมันก็จะเลือกฟอนต์นะครับ ในนี้มันจะมาในโฟลเดอร์ที่เป็นฟอนต์ที่เรา install เองเนี่ย พอเห็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเลือกทุกอันที่เป็นคณิต เราก็กด command backspace นะครับ เพื่อลบตัวนี้ได้นะครับ ก็เป็นตัวการลบคีย์มาตรฐานนะครับของตัว Finder หรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็ move to trash ก็ได้เหมือนกันนะครับนะผมเอางี้แล้วกัน move to trash ไป นะอ่าแล้วเราหดอันนี้ไป อ๋อนะครับมาคราวนี้ฟอนต์ตัวคณิตก็จะ หายไปละนี่ก็คือวิธีการติดตั้งแล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับ คราวนี้มีอีกอันหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับนอกจาก Google Font แล้วสำหรับคนที่ ใช้พวก Terminal ต่างๆนะครับเนี่ยแล้วก็มีการ customize ตัว prompt ต่างๆนะครับอย่างเช่นเป็นพวกเนี่ยสัญลักษณ์พิเศษเนี่ย มันจะมีอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับเรียกว่า Nerd Font นะครับ เราก็พิมพ์ Nerd Font ดาวน์โหลดไปนะครับ เนี่ยแล้วเราก็มาคลิกอันเนี้ยอันแรกเลยนะครับเนี่ยคลิกเข้าไป เนี่ยจะได้หน้านี้มานะครับและนี้ก็จะมี preview ให้ดูนะครับสมมุติว่าออกง่ายๆผมบอกว่าเออฟอนต์นี้ดู อ่านง่ายดีมีการแยกระหว่างตัว I ตัว L เลขหนึ่งเนี่ยชัดเจนตัว O เลข O ใหญ่แล้วก็ O ใหญ่กับเลขศูนย์อ่าต่างกันตรงที่เลขศูนย์ก็มี ตัว slash ขวางลงมาแบบนี้ผมดูแล้วอ่ะฟอนต์นี้ดูใช้ได้ เราก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนเมื่อกี้อันนี้มันก็ทำไม่เคยดาวน์โหลดมาจากอันนี้ต้องขออนุญาตก่อนแล้วก็ allow ไป อ่าพอเข้ามาได้เสร็จผมก็มาเนี่ย ฟอนต์อันนี้คลิกไปตัวที่เป็น zip file เนี่ย ตรงนี้มันก็จะขึ้นมานะครับฟอนต์ ศูนย์ x proto เนี่ยเราก็เลือกเฉพาะที่เป็น ที ที เอฟ ละกันนะครับ คลิกขวา Open ด้วย Font Book แบบนี้ อันนี้ก็มี preview ให้ดูแล้วก็คลิก install อ่าผมคลิกไปอ่าตอนนี้เราก็ควรจะได้ตัวฟอนต์เนี่ย ศูนย์ เอ็กซ์ Proto เนี่ย Nerd Font ขึ้นมาละนะครับแล้วตัว Nerd Font พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้โดยเฉพาะตัวคนที่ใช้ตัวเนี่ย Terminal นะครับพอดีอันนี้ผมใช้ iTerm เดี๋ยวผม Start Terminal ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวผมมา Start ตัว Terminal ในนี้แล้วกันนะครับ Launchpad เนี่ยดูโปรแกรม Terminal จะจะนะครับ ที่ติดมากับเครื่องเนี่ยนะสมมุติผมอยากจะเปลี่ยนฟอนต์อันนี้นะครับ ก็กด Command แล้วก็ตามด้วยตัว Comma นะครับ shortcut ของตัว Preference เนี่ย แล้วตรงนี้ฟอนต์เนี่ย ตรง text ตรงนี้แล้วก็บอกว่า change ตรงนี้นะแล้วตรงนี้มันก็จะมีให้เลือกฟอนต์นะครับ เราก็เลือกเนี่ยฟอนต์ตัวเมื่อกี้นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ อะไรเนี่ยเนี่ยนะครับ เอา fix width นะครับเพราะพวก mono เนี่ยอ่าเราก็จะเห็นตัวนี้ ศูนย์ เอ็กซ์ Proto นะครับแล้วก็ขนาดจะเอาแบบไหนก็เลือกไปนะครับ ตรงนี้เป็น regular size เอาสัก สิบแปด แบบนี้ ปิดไปนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ตัว Proto ละนะครับ แล้วฟอนต์พวกนี้ก็จะมีสัญลักษณ์อย่างเช่นไอคอนของ Apple อะไรพวกนี้เนี่ย แล้วก็ตัวเป็นแบบที่เขาเรียกว่า Power Line เนี่ยพวกเนี้ยมีหมดนะเนี่ยแล้วตัว Nerd Font จริงแล้วมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็มา scroll แล้วชอบอันไหนก็ดาวน์โหลดไปใช้นะครับ ก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปลองประยุกต์ใช้งานกับเครื่อง Mac ของท่านดูนะครับ สวัสดีครับ